การสัมผัสธรรมชาติของคนในสังคมเมืองเป็นประสบการณ์นอกตำราเรียนที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ และเข้าใจถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นหนึ่งในพื้นที่สีเขียวใจกลางกรุงเทพมหานคร ที่รวบรวมความหลากหลายทางธรรมชาติ ช่วยให้ผู้คนได้สัมผัส เรียนรู้และเข้าถึงธรรมชาติ แม้จะอยู่ในเมืองใหญ่ก็ตาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริให้พื้นที่แห่งนี้เป็นปอดสำหรับคนเมือง ในลักษณะของการเป็นสวนพฤกษศาสตร์ เปรียบเสมือนกับเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่รวบรวมพันธุ์พืชชนิดต่างๆ สร้างคุณค่าต่อสิ่งแวดล้อม นำเสนอในรูปแบบเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้ามาศึกษาและสร้างสรรค์กิจกรรมนันทนาการได้ ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี สถานที่แห่งนี้ ได้สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ผ่อนคลาย ความร่มรื่นของพันไม้เขียวชอุ่ม และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นพระวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งนอกจากจะรักษาธรรมชาติให้ยั่งยืนแล้ว ยังเป็นประโยชน์ในการต่อยอดองค์ความรู้สำหรับประชาชนอย่างแท้จริง